โอ้โหโอ้โหหรือคริสต์มาส
เมืองไทยมันร้อนขนาดนี้
ทำไมประเทศไทยมันร้อนขนาดเนี้ยจะแจกของขวัญได้ไหมเนี่ยกวางหนีไปเมืองนอกกันหมดละเก็บมา
น้องมีตัวช่วย ก็พัดลมหัดตัวลิที่บ้านเราไง อะไรนะน้องเอาไปด้วย นี่ไม่ใช่ตัวช่วย นี่แหละ นี่ไงพัดลมของซอนเออแต่มันเป็นกระต่ายด้วยนะน้องเคยมี
และอันเล็กแค่นั้นนะทำให้มันเย็นได้นิดเดียว
เอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีล่ะที่นี่ไม่มีหิมะฮะ
เออ นั่นมาสิ เอ้ยน้องซอนพี่ซีนออกแล้ว เราทำหิมะปลอมกันไหม
โอเคความคิดที่ดีมากเลยโอเคโอเค let's go
ก่อนจะไปรับชม กดไลค์แล้วไปดูกันเลย สิ่งที่เราต้องมีนะคะก็มีกระบะเบกกิ้งโซดานะคะแล้วก็ครีมนวดผมนะคะ จะรุ่นอะไรก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นครีมนวดผมก็พอ
อ๋อ โอเคแล้วเราพร้อมที่จะทำหิมะปลอมหรือยังคะ
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอ่าเริ่มแรกนะคะใครจะเป็นคนแกะเอ่ย
น้อง
น้องซันใช่ไหม
ไม่เทนะ
อ่า งั้นน้องซีนอ่าน้องซีนแกะเร็ว เดี๋ยวเราจะเอาครีมนวดผมใส่เข้าไปเลย
ไม่คิดว่าของพี่พอ พี่ชอบ
อ่าใส่เข้าไปเลยค่ะ
แล้ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ปัดเหรอ
ไม่ต้องปัดเดี๋ยวขยำเดี๋ยวเราขยำอยู่แล้ว
อ่าเป็นยา
อ่ะคุกลองสั่งขยำกับครีมนวดเร็ว
คุกคุก
อ่าช่วยกันขยำนะ
โหตอนนี้มันแบบ คุกคุกกันเลย
มันนิ่มอ่ะ
นี่ไหม
นิ่มแล้วก็เย็น
ดูมือลูกเลย
โอ้ เอาปั้นหิมะปั้นหิมะได้
มามาปั่นหิมะด้วยกันไหม
อ่าปั้นหิมะปั้นเป็น snowman เลย
แม่พร้อมลูกกระสุนยัง
โอ้ สายตาพี่ซีนน่ากลัวมาก สนุกไหม โอ้ โอ้
มันมีความเหนียวเหนียวนะมันเหนียวมันเหนียวเหนียวนิ่ม
เหรอ อือฮะ
เหนียวเหนียวแล้วพอบีเข้าไป
อ่านี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันปั้น snowman ดูซิว่า ใครจะสวยกว่ากันสองคนนะ ตอนนี้กระบะผสมนี่ไม่มีความสำคัญอยู่แล้วนะตอนนี้เละมาอยู่บนนี้นี่หมดแล้ว
มีความสำคัญ
โอ้โห
เชื่อเด็ก
ทำขนาดนั้นเลยเหรอ
มองกล้องหน่อยแล้วก็ยิ้มนะ ยิ้ม ยิ้ม เห็นฟัน ไว้มองหิมะยิ้มยิ้มหน่อย
เอาล่ะค่ะ เรามาดู snowman ของพี่ซีนกันบ้างดีกว่า อือหือ ตั้งใจปั้นมาก นี่ นี่คือ snowman นะคะ โอ้ ก็ดูเป็น snowman อยู่นะอ้อทำอะไรเนี่ย ผ้าพันคอหรือเปล่า
เพื่อน ได้ snowman นี่ ใช่ snowman วี่เด้อ snowman
เรามาตัดภาพดูของน้องพี่ซอนกันบ้างดีกว่าว่าถึงไหนกันแล้ว
แล้วพอ
โอ้โห snowman หรืออึ มิซอนเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
รอเล่น
โดนรถทับเหรอ snowman นี้ซอนโดนรถทับตายใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบกิจกรรมนี้กันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็เอาไปทำเองได้นะครับ เนื่องจากว่ามันง่ายมากๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีคำถามว่า ส่วนผสมของหิมะปลอมเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย น้องซอนบ๊ายบายใครบ๊ายบาย snowman หน้าเละหรือเปล่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอเล่นหน่อย
อะ ลูกกระตาหลุดในทันใด
ติดตาก